โอเคครับผมก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะมาแชร์จุดที่ผมได้ทำการเข้าไปนะผมแล้วก็จุดที่ผมไม่ได้เข้าไปด้วยคือน่าเสียดายมากบอกเลยว่าจุดที่ผมเตรียมจะเข้าไว้เนี่ยสวยมากนะครับผม ก็เลยอยากจะมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันก็วันนี้เป็นวันที่5เดือน9นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปนี้จะลงวันที่เท่าไหร่ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเทคนิคที่ผมใช้นะผมหลายคนที่ติดตามช่องผมมาก็อาจจะเดาได้อยู่แล้วเพราะว่าผมใช้อยู่ไม่กี่เทคนิคเองนะผมซึ่งเป็นเทคนิคที่พื้นฐานมากๆก็จะมีแนวรับแนวต้านนะผมแนวคู่แล้วก็ Fibonacci Retracement นั่นเองซึ่งแน่นอนครับผมใน จุดที่ผมได้ทำการเข้าไปเนี่ยคือ Fibonacci นะครับผมโดยหลายคนที่ยังไม่รู้วิธีการใช้ Fibonacci หรือไม่รู้จักก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ Fibonacci ไปแล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะ สรุปสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะผมวิธีการใช้ Fibonacci นะครับผมถ้าเราต้องการจะเข้า buy เราจะตีจาก swing low นะผมไป swing high ลักษณะจะเป็นอย่างนี้โดยจะเป็นการตีจากซ้ายล่างนะผมไปขวาบนเราก็จะรอให้กราฟ run ไปนะผม แล้วเมื่อกราฟกลับมาที่จุดบริเวณ618 กับ 786 นะผมเราก็ทำการเข้า buy position ไปนั่นเองกลับกันนะผมในฝั่งของ sell เราก็จะตีจาก swing high ไป swing low ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นั่นเองก็จะเป็นการตีจากซ้ายบนนะผมไปขวาล่างโดยเมื่อกราฟมัน run มาเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมลงมาอย่างนี้ปุ๊บกลับมาเมื่อมันกลับมา retest ตรงนี้เราก็ทำการเข้า buy ไปเข้า buy ไปเหมือนเดิมเลยนะผม618กับ786ปึ้งปึ้งประมาณนี้นะครับผมโอเคโดยจุดที่ผมได้ทำการเข้าไปนะครับผมคือการเข้า sell ไปใน time frame 30 นาทีนั่นเองนะครับผมก็คือจุดตรงนี้เลยผมก็ทำการตีจาก swing high นะครับผมคือตรงนี้ ไป swing low ก็คือตรงนี้นั่นเอง ปุ๊บลักษณะจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโดยจุดที่ผมได้เข้าไปตอนแรกเลยก็คือ618ตรงนี้นั่นเองซึ่งมันสวยยังไงลองดูครั้งแรกที่มันแตะ618เลยครับผมทิ้งไส้อย่างสวยเลยนะผม ซึ่งผมก็ได้ทำการเข้า position sell ไปตรงนี้นั่นเอง โดยผมเก็บที่200จุดนะครับผมโอเคลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน time frame 1 นาทีนะครับผมโอเคมันคือตรงนี้เลยนะครับผมตรงที่ทิ้งไส้ตรงเนี้ยครั้งแรกที่มันแตะผมก็ได้ทำการ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะผมถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยอ่ะกลับมาตรงนี้ต่อคือจะเห็นว่าแตะปุ๊บมันทิ้งไส้ลงใน M1 โคตรสวยเลยนะครับผมแล้วไวมากเทรดนี้คือไม่ถึง1นาทีก็ TP เรียบร้อยแล้วนั่นเองและแน่นอนครับผมอีกจุดหนึ่งที่ผมรอให้มันมาแตะก็คือโซน786นะครับผมแต่ตอนนี้มันยังไม่มาแตะก็รอไปนะครับผมส่วนจุดที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เข้าและเสียดายมากมันคือตรงนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน time frame ไป15นาทีนะครับผมมันคือตรงนี้ครับผมจะเห็นว่าตอนนู้นอ่ะผมเห็น setup ตรงนี้แล้วแหละว่ามันขึ้นมาแล้วมันลงมาบริเวณนี้แหละผมก็ได้ทำการกาง Fibo ไปนะผมและรอที่จะเข้าบริเวณ 618 แต่ตอนนู้นผมติดธุระพอดีนะผมก็เลยไม่ได้เฝ้ากราฟ สุดท้ายก็มาดูอีกทีคือมันแบบแตะไปแล้ว แล้วมันก็เด้งขึ้นไปนิดนึง ผมก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าใหม่นะผม แต่ที่จริงมันสามารถเข้าใหม่ได้ จะเห็นจากตรงนี้เลยนะผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันแตะแล้วมันขึ้นไปรอบนึงแล้ว แล้วมันก็แตะอีกรอบนะผม แล้วขึ้นต่อยาวเลย ก็น่าเสียดายมากนะผม คือถ้าเข้าไปก็ TP แน่นอนนะผม เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะผม ลอง position ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม 200 จุดก็จะเห็นเลยว่า TP เรียบร้อยสวยงามเลยนะครับผม และไม่ใช่แค่นี้ครับผม ผมก็เล็งตรงที่ 786 อยู่เช่นกัน ก็คือตรงนี้ แต่กราฟมันไม่มาแตะนะผม อันเนี้ยคือผมเฝ้าอยู่นะ แต่กราฟมันดันไม่มาแตะ ผมก็เลยไม่กล้าที่จะเข้า position นะผม ผมก็รอ รอไปรอมามันดันเด้งกลับอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะผม ถือว่ามันยังไม่เข้าแผนละกัน ถือว่ามันยังไม่เข้าแผนแล้วนะผม ผมก็ไม่ทำการเข้า แต่น่าเสียดายมากคือมันจะแตะอยู่แล้วนะผม ถ้าแตะผมก็เข้า buy แน่นอนนะผมตรงนี้บริเวณตรงนี้เลย แล้วเมื่อผมเห็นมันขึ้นไปอย่างนี้นะผม แล้วขึ้นไปติดบริเวณโซนนี้อีกรอบ ผมก็ได้ทำการกาง Fibo ไปนะครับผม จากตรงนี้ swing low ตรงนี้ไป swing high ตรงนี้นั่นเอง แล้วผมก็ได้ทำการเข้าออเดอร์ 618 ตรงนี้ไปอีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้ผมเข้าทันนะผม ซึ่งสวยมาก เหมือนกับไอ้ตรงนี้เลยนะผม Fibo sell M30 ตรงนี้ที่ผมได้เข้าไป อันนี้เป็นการ buy Fibo จิ๋วๆนะครับผมใน M15 ก็ได้ทำการ buy ไปตรงนี้นั่นเอง โอเค ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม จะเห็นว่าแตะปุ๊บเด้งกลับอย่างสวยงามเลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูใน M1 แล้วกันนะครับ มันคือตรงนี้นั่นเองนะครับผม จะเห็นว่ากราฟมาแตะปุ๊บเด้งกลับ เทรดนี้ผมก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับผม ประมาณ 5 นาทีก็ TP เรียบร้อยแล้วนะครับผม รอมาแตะปึ้งเด้งสวยงามเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม การเข้าฟิโบนัชชีบอกเลยว่าง่ายมากนะครับผม แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ผมชอบมากเลยนั่นเอง ฟิโบนัชชีนะครับผม ยิ่งใช้กับ time frame ที่ใหญ่เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น M30 หรือ H1 ขึ้นไปนะครับผม คือโอกาสที่มันจะเกิด reaction เนี่ยสูงมาก คือต่อให้มันทุบลงมาหนักมากอย่างนี้ เราก็ยังจะสามารถหาจุดเข้า buy หรือต่อให้มันขึ้น เราก็ยังหาจุดเข้า sell ได้ เพราะเราเก็บเพียงแค่ reaction นั่นเองนะครับผม ก็นี่ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะผมสำหรับการเทรดสั้นนั่นเอง คือเราไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่า เอ้ย ตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ ต้องเน้น buy หรือว่าตอนนี้เป็นเทรนขาลงอยู่นะ ต้องเน้น sell เราก็แค่หาจุดที่จะเกิด reaction นะผม แล้วก็ทำการเข้าออเดอร์ไปเลยนั่นเอง ที่จริงนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับผมที่ผมชอบในการเทรดแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่สไตล์แล้วก็จริตของแต่ละคนด้วยนะผม คือบางคนอาจจะไม่ชอบการเทรดสั้นแบบนี้ เพราะว่ามันต้องออกล็อตที่ค่อนข้างเยอะนะผม แล้วก็บอกเลยว่ามันก็ลุ้นพอสมควร คือมันเสียทีมันก็เสียเยอะนะผม ได้ทีก็ได้เยอะได้เร็ว ต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนที่ชอบความเสี่ยงนะผม แต่ว่าผมมีระบบที่ค่อนข้างจะชัดเจน TPSL ที่ค่อนข้างจะชัดเจน มีสถิติที่เชื่อถือได้ เมื่อแพ้เนี่ยผมจะไม่ได้รู้สึกว่าตื่นตระหนกอะไรขนาดนั้นนะผม ก็เทรดต่อไปตามแผน สุดท้ายในระยะยาวแล้วอะเทรดต่อไปผมก็จะชนะนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ รอไปนะผมให้กราฟมันวิ่งมาแตะที่โซน 786 นะผมเส้นตรงนี้ผมก็ทำการรอ sell อยู่นั่นเองคิดว่ามันก็อาจจะขึ้นมาแตะได้อยู่นะครับผมถ้าไม่ขึ้นมาแตะผมก็ไม่เข้าออเดอร์แค่นั้นเองตรงนี้นะครับผมก็หวังว่ากราฟมันจะวิ่งขึ้นมาแตะนะครับผม ก็หวังว่าลักษณะจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม
3 days later.
ก็ก่อนอื่นเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 เดือน 9 นะครับผม ก็วันนี้วันจันทร์และก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่า ไอ้ setup ที่ผมทำไว้เนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับผม ไปไม่ถึงในที่นี้ก็คือมันโดนข่าวลากไปซะก่อน ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมข่าว Nonfarm จะมาทุกวันศุกร์ตอนต้นเดือนนะผมก็เรียบร้อยได้ลากกราฟขึ้นไปอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะผม ก็ใน setup อันนี้ของผมไม่ได้รองรับในการเทรดข่าวนั่นเองนะผมก็ไม่ทำการเข้าเทรด แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่ข่าวจะมานะผมก็ได้ทำการเข้าเทรดไปอีกหนึ่งออเดอร์นั่นก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับผม โอเค มันคือตรง 618 นะครับผม ตรงนี้นี่เอง ผมได้ทำการเข้าออเดอร์ sell ตรงนี้ไปนะครับผม 618 อันนี้ก็คือก่อนข่าวจะมาแป๊บเดียวเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูใน M1 ตรงนี้ครับผม ก็ผมก็ได้ทำการกาง Fibo นะ จากตรงนี้มาตรงนี้ เพื่อรอให้ราคามันกลับมาแตะที่โซน 618 แล้วก็ทำการ sell ลงมา ก็สวยงามเลยทีเดียว TP เรียบร้อยนะครับผม ก่อนที่ข่าวจะมานั่นเอง ตอนแรกผมก็กะว่ามันจะ อาจจะขึ้นไปแตะตรงนี้ก่อนที่ข่าวจะมานะผม แต่ว่ามันก็ไม่ขึ้นไปแตะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ไม่ทำการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับผม ตอนนี้กราฟก็ run มาถึงตรงนี้และก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเข้าฟิโบนัชชีเพื่อทำกำไรในการเทรด Forex เทรดทองนะครับผม ที่จริงแล้วผมอยากจะบอกว่ามันมีหลายจุดมากเลย พอผมย้อนกลับมาดูเนี่ย จุดที่สามารถที่จะเข้าไปเพื่อทำกำไรโดย Fibo นะ ยกตัวอย่างตรงนี้ก็มีอีกนะครับผม แต่ผมก็ ไม่เห็น ตรงนี้นะครับผม จะเห็นว่าเนี่ยกราฟมันขึ้นมาแตะบริเวณ 618 แล้วก็ลงต่อ หรือจะเป็น ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็มีอีก นี่แตะ 618 แล้วก็ขึ้น คือมันมีเยอะมากครับผม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคร่าวๆ จุดที่ผมมองเอาไว้ แล้วก็จุดที่ผมได้ทำการเข้าเทรดไปนั่นเอง คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็อย่างที่เห็นเลยครับผมว่า Fibonacci นะผมเป็นเครื่องมือที่ง่ายมากๆ และสามารถทำกำไรได้จริงนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผม แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองสำหรับใครนะผมที่กำลังเทรดอยู่ก็ขอให้เทรดอย่างมีสติมีวินัยนะผม แล้วก็เทรดประสบความสำเร็จด้วยนั่นเอง